สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะ แอนเองค่ะ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดูรุ่นสปอร์ตค่ะนี่สีเทาดำนั่นเองค่ะพี่ๆเรามาดูว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองค่ะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะสกู๊ปค่ะสกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สันจมูกเป็นสีแดงแบบนี้เลย ด้านในเป็นสีดำด้านและโลโก้เป็นรูปม้าสีแดงแบบนี้นั่นเองค่ะ ถัดมาจากสกู๊ปฝากระโปรงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านั่นเองค่ะ กระจังหน้าสีดำตัดกันกับสีแดงมีไฟ แอล อี ดี นะคะสามจุดเลยทีเดียวค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ และถัดมาด้านข้างก็จะเป็นไฟตัว C นั่นเองนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันใส่ข้อไฟหน้าเพิ่มเติมเข้าไปด้วย เพื่อความหล่อของตัวรถนั่นเองและมีมิติมากขึ้นค่ะ ถัดมาด้านล่างเลยนะคะ เป็นกันชนด้านหน้าของ Hamer นั่นเองค่ะ เป็นรุ่น King Series นะคะ มีแผ่นกันกระแทกด้านล่างเป็นสีดำและมีห่วงรากจูงด้วยนะคะ เป็นสีแดงนั่นเองค่ะ พี่ๆสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันเลยด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อซ้ายอยู่ที่ หก นิ้วเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็เป็นรูปฟันเฟืองนั่นเองค่ะ มาต่อกันเลย ปีกนกเดิมนะคะ จากโรงงานค่ะ ส่วนซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็น A Vampire นั่นเอง แล้วก็ล้อแม็กลายสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีดำ ล้วนทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เข้ากับตัวรถและเข้ากับซุ้มล้อมากๆเลยนะคะ มาต่อกันเลยด้านข้างบันไดข้างบันไดข้างจากบันได บันไดข้างของ Hamer นั่นเองค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะคะ เป็นสีดำล้วนทั้งหมดเลยค่ะ พี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะ ก็ตัดกันกับสติกเกอร์ด้านข้างด้วย ก็จะทำให้รถดูสวยมากขึ้น มีมิตินั่นเองนะคะ ไม่ดำซะทั้งหมดแล้วทีเดียว แล้วก็ใส่เบ้ารองมือนะคะ กันรอยค่ะ ฟิล์มค่ะ กันสาดราวหลังคาใส่เพิ่มเพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายเลย ข้อฝาท้ายค่ะ มีตัวสลักนะคะ สามจุดเลยนะคะ ตรงฝาท้ายนะ มีทั้งสองฝั่ง เอาไว้รัดของรัดเชือกได้ แกะได้นั่นเองนะคะ แต่แกะแล้วต้องเก็บดีๆนะ เพราะว่ามีโอกาสหายนั่นเองค่ะ นี่สติกเกอร์นะคะ เป็นคำว่า Raptor นั่นเองค่ะ มาได้ข้างค่ะ เอาไว้เหยียบแล้วก็หยิบของด้านบนได้เลยค่ะ ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ข้อฝาท้ายเพิ่มเติมเข้าไปด้วยเพื่อความหล่อนั่นเองค่ะ ไฟท้ายก็จะใหญ่เห็นเด่นได้ชัดเจน ข้อฝาท้าย Ford สีดำตัดกันกับสีแดงนะคะ เว้นโลโก้ไว้นั่นเอง เพราะว่ามีกล้องถอยหลัง ไฟเบรกดวงที่สาม มีด้านข้างก็จะเป็นคลิปสีดำด้านนั่นเอง ใส่ตัวอะคริลิกเพิ่มค่ะ เป็นคำว่า Ranger สีแดงเลยเด่นๆนั่นเองค่ะ กันชนท้ายนะคะ เป็นของ Hamer นั่นเอง มีห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ สวยๆเด่นๆแบบนี้ลูกค้าอ่าแต่งสวยนะคะ โทนสีเทาดำตัดกันกับสีแดงนั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยที่ภายในนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ เดินได้ด้วยสีเทานั่นเองนะคะ คอนโซลภายในนะคะ สีดำตัดกันกับสีเบจนั่นเองค่ะ ภายในหรูหรามากๆ หน้าจอไซส์อยู่ที่ สิบ นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนั่นเอง มีที่ชาร์จ Wireless Charge นะ แล้วก็เกียร์ออโต้ด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิด พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็เป็น push start ไฟออโต้นั่นเองค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้ในรุ่นของ Sport นั่นเองนะคะ ก็ติดต่อแอนเข้ามาได้เลยนะคะ ชุดแต่งมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ สามารถสั่งแต่งกับแอนได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่าน แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ